สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำตัว modal กันนะครับ ตัว modal ก็คือตัวที่มันเป็นปุ่มกด pop up นะครับใน Bootstrap html5 นะครับ เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัว modal เนี่ยทำงานยังไง แต่ในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนการใช้ modal นะครับ ให้มันมี การทำงานได้ 2-3 ปุ่มขึ้นไปนะครับ ในหนึ่งหน้าอันเดียวกันนะครับ บางคนก็สงสัยว่าเฮ้ย ทำไมตัว modal เนี่ย เราไม่สามารถใช้งาน 2-3 ปุ่มขึ้นไปนะครับ ในหน้าเดียวกันได้ครับ คราวนี้จะมาบอกวิธีการทำนะครับ คราวนี้ เราก็มาตัวอ่านตัว modal นะครับ เพราะว่า คุยกับเพื่อนหลายคนอ่ะอ่านไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็เลย search ใน Google ดูนะครับ ว่าอ่านว่า modern modal model มันก็ได้หลายคำอ่ะ เอาเป็นว่าอ่านว่า model แล้วกันครับ modern ที่แปลว่าทันสมัยครับ อ่านคล้ายๆกันนะครับ คราวนี้เราไปดูตัว นี่ครับ เข้าไปที่ Bootstrap นะครับ เข้ามา นี่ครับ เราก็กดคลิกนะครับ เดี๋ยวเอาตัวสักตัวหนึ่งนะครับ ครับ กดคลิกก็จะเป็น pop up ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นบ่อยๆนะครับใน เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์แบบรุ่นใหม่นะครับ แบบใหม่นะครับ ก็จะมีตัว pop up แบบนี้ขึ้นมาให้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะ copy มาครับ copy มา เอาตัว large นะครับ ตัวใหญ่ มี ultra ครับ ใหญ่จัด เอาแค่ใหญ่กลางๆก็พอนะครับ อันนี้เราก็เปิด ตัวโค้ด VS Code ขึ้นมานะครับ วิธีการใช้งานของมันเนี่ย เอามาวาง เราเซฟก่อนนะครับ เซฟเป็น HTML นะครับ HTML แล้วกัน เป็น x1 แล้วกันนะครับ พอเซฟเป็น HTML ครับ มันก็จะเป็นสีแบบนี้ขึ้นมา พอเราเนี่ย x1 นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้ามา มันก็จะเป็นปุ่ม เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ตัว Style Sheet นะครับกับ ตัว jQuery นะครับ พวกสคริปต์ต่างๆ พอเราเลือกตัว modal ที่เราต้องการเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราไปที่ get start เลือก CSS นะครับ copy copy เอาไว้ข้างบนนะครับ ไว้ข้างบนสุดเลย เสร็จแล้วก็มาที่ JS นะครับ copy JS ก็มาวางต่อ นะครับ ปกติแล้ว JS เนี่ยเขาจะนิยมวางไว้ข้างล่างนะครับ เพราะมันเกะกะ กด save ครับลองเปิดดูอีกรอบหนึ่ง โอเคไหมครับ ก็ จะได้มาแล้วครับ แต่คราวนี้เราจะวาง2ปุ่ม ปุ่มแรกเนี่ยเราอาจจะเป็นนี่ครับจุดๆ x 1แล้วเราเดี๋ยววางปุ่มนะครับ อันนี้เราก็ใส่ไปครับปุ่ม1นะครับปุ่ม1แล้วก็อันนี้ปุ่ม2นะครับคอมเมนต์ไว้นะครับ ปุ่ม2มีปุ่ม1กับปุ่ม2นะครับ อันนี้เป็น x 2เห็นไหมครับปุ่ม1 x 1ปุ่ม2เห็นไหมครับลองสังเกตดูครับ ปุ่ม1กับปุ่ม2เนี่ยมัน ขึ้นข้อความเหมือนกันเห็นไหมครับ มีคนมาถามใน ไลน์นะครับแอดไลน์มาถามว่า พี่มันทำยังไงครับมันถึงจะสามารถเป็นปุ่ม1ปุ่ม2ครับแยกข้อความกันนะครับ เดี๋ยวเราพิมพ์นะครับ1 2นะครับให้ชัด เห็นไหมครับ1 2วิธีการทำนะครับเราต้องแยกคลาสออกจากกันนะครับ วิธีแยกนะเราไปตรง target นะครับ เนี่ย data target มันจะ target แล้วก็จุดนะครับเป็นตัวเชื่อมนะครับ เชื่อมมากับคลาสตรงนี้นะครับตรงนี้ โอเคไหมครับเชื่อมกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวแปรครับเช่นอันนี้เป็น bd ธรรมดาใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็น2แล้วตรงนี้ก็เปลี่ยน2ด้วยครับ กดเซฟนะครับ แล้วลองรันดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ1เห็นไหมครับอันนี้จะเป็น2แล้วก็แยกปุ่มกันเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็วิธีการใช้ปุ่ม Modal นะครับ html5 Bootstrap นะครับโดยมากกว่า1ปุ่ม หรือว่า2ปุ่มขึ้นไปนะครับ ในหน้าเดียวกัน